สวัสดีครับ นี้เอารถ Toyota Vigo ปี สองพันสิบสอง ครับ รถก็ สิบ กว่าปีแล้วครับ ใช้บริการมงคลมา สี่ ปีแล้วครับ เหตุผลที่นำรถมาใช้ก็คือสะดวกแล้วก็อยู่ใกล้บ้าน การบริการก็โอเคนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลย อีกอย่างหนึงรวดเร็วดี ปกติแล้วของผมจะนำรถมาตรวจสภาพ แล้วก็จะมีประกันภัย และแถมพรบนิดนึง ถ้าเป็นรถยนต์นะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ตรวจสภาพเป็นหลัก ก็ตรงปกอะครับ ไม่มีอะไรต้องให้มาสัมผัสเอง เพราะว่าผมก็ใช้มาสี่ปีแล้วเอ่อหาได้ยากนะครับแบบนี้ ก็ได้มาตรฐานแล้วก็ถือว่าโอเค เยี่ยม